เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรา
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรา
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรา
Baby Attack
โอเคครับ พวกเรา Baby Attack นะครับ
Easy ขยี้10แรงมือไม่ต้องเขย่ามาก
ตอนนี้ก็อยู่ ไม่ใช่นั่นมันผงซักฟอกหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม
สมิเต้
Smite ครับ
เอ
ต้องผัดกันเล่นมุกนี้ ครับ จากคลิปที่แล้วเราก็ได้อธิบายกันไปแล้วว่า Smite คืออะไรนะฮะ ตอนนี้เราก็มาลุยกันเลยดีกว่า เอาครับ เข้ามาในเกมนี้แล้วนะครับ ลุยกันเลย เผาครับ เผาครับ เผาครับเฮ้ย
เฮ้ยเมาส์หลุดเมาส์หลุด
ไปกลับ
ตุ้ดึงเลยเมื่อกี้
<laughs> ชัดเลย เฮ้ย เกือบ
โดนเอาควงตลบหลังนะฮะ ตานี้ท่าทางจะเป็นตาที่ยากว่ะ
ใช่แล้ว ไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยดีวิ่งตามเข้ามา
เฮ้ยนั่นเอาพวง
บุกให้ เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย แข็งวะ
เฮ้ยเฮ้ยยังเมีย ดึงมาดึงมา เอาให้ตายเอาให้ตาย โอ้ยเอาควงแม่งไล่ฆ่ากู คุ้มไหมบอกแล้วคุ้มไหมไล่ฆ่ากูแล้วได้ไง
ฮ่า
แทนที่จะถอยไปนะ
เผาตูดดิ
แม่งหิวหิว
<laughs> มา
เข้าเลย
อันตี7 วิ
อะไร
เฮ้ย เดี๋ยวดิ
เฮ้ยเอาว้ายกูอยาก กูอะไรจะบอกว่ากูอยากฆ่าไอ้นั่น เฮ้ยถอยถอยบ้า
ดึงเข้าตัวเอง
มีประโยชน์ไหม ก็ดีเหมือนกัน เฮ้ยเวลามันดึงนี่มันติดสตันติดอะไรปะวะ
เฮ้ย บึ้ม
กูจะฆ่าเอาควงตอนมันลงมา
เผาเผาเผา
โอ้ยอันตีแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย นี่ตีแรงยังวะ
ใคร
คนเลย จะตายเลย ถอยกันดม
เดี๋ยวโดนอะไรวะน่ะใครทำสตันกู
อ้าวได้เลย
ไปเอาควงเข้าเลนซ้ายวะ
จัดไป
มึงไม่ปักวอร์ดแล้ว
ไม่ได้เข้าออกเลย ไปดิไปทางซ้าย
อยู่ซ้ายเนี่ย
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวไปเสริมเฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาควงนี่เอาควงอยู่นี่ละ
โอเคเฮ้ยพวก
มันมาหา มันกำลังดูชั้นเชิงกับกูอยู่ มันหนีละ
เดี๋ยววาดฝั่งนะ
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว เข้าเลนกลางไหม
นั่นไง
ไปมาแล้วยังไม่มา
เฮ้ย รอดมถอยดมถอย
เดี๋ยวกูถอยไม่ได้กูติดสตันเมื่อกี้
เรื่อแทบตาย อ้าวตายกันหมด
น่ะ มันติดสตันน่ะใครทำกูวะ
<laughs> จะมียังไง เดี๋ยวหาโอกาสที่ตัวแบบไหนใกล้ตายแล้วค่อยเข้ามา
ตอนไหน
แบบตอนที่แบบเฮ้ยตรงนี้น่าจะตายนะอะไรเงี้ยเอ้ยเอาโล่ไปเว้ย เฮ้ยไม่เข้าเลย ฟาร์มเลยก็ได้
ทำไมทุกคนไม่ ประจันหน้ากันไปประจันหน้ากันมา
เอาโอ้ยเฮ้ยเอาฟองทางนั้นนะ บอกไม่ใช่ฟองดิไอ้นั่นน่ะเวทอ่ะ
มันมาทางกูนี่แหละ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอา เย่
เยี่ยม
กลับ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 
เดี๋ยว
เนยืนยิงป้อม
เออเฮ้ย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 
เฮ้ย what
ดึงเออดึงโอ้แม่งตายเลยนี่ตายเลย
ฉันติดไปแล้วก่อน เผาตูด
เดี๋ยวกูเข้าไปช่วยไม่ได้เลยว่ะ
แล้วครึ่งหลอดไม่เป็นไร
Sorry I'm lagging badly may lag may lag บอกว่า
โอ้ย
I understand you I used to lag a lot
<laughs>
บอกใครบอกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว เลือดเขาก็ไม่พอ
เอาควงแม่งบุกเข้ามาในป้อมเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดักหน้ามันไปดักหน้ามัน
ไม่ทันละวิ่งมาทางนี้
เอ้ยตายแน่มึง
อ้าวอันติ โทษโดมป้อมพังด้วย
อยากเก็บเอาควงมาตั้งนาน
ว้าว
ตายตายแน่มึงตายแน่มึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเนี่ยตาย เฮ้ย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 บาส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 
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย เอ้ย
อุ้ยดีนะไม่ตายเฮ้ยแม่งล็อกกูด้วย กะเอากูตายเมื่อกี้
<laughs> รอดแบบว่า เฉียดฉิว
เฮ้ยมันเก็บคิวนั่นไง
เออ
แม่งเอ้ยจะรอดอยู่แล้ว เฮ้ยเอาควงมาไม่อยาก ยังไม่พร้อมที่จะเดี่ยวกับเอา
<laughs> มา มาดม
มาชี้อะไรกูไม่ได้อยู่ใกล้มึงเลยเนี่ย
เฮ้ย what
ใจเย็นใจเย็น ไปแล้ว
กลางไปกลางไป
มันมีตัวปลอม เฮ้ยรำคาญว่ะ
เรือ เฮ้ย วางของเข้าหลัง เฮ้ยเน่เน่
ถอยมาถอยมาเดี๋ยวกูบุกให้
เคาะเกือบพลาด มานาจะหมดแล้วจ้า
ตีป้อม ตาย
เย่กลับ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 
เดี๋ยวฟาร์มก่อน นะกูเริ่ม ลุยเดี่ยวๆได้ละ
กันเลยเดี๋ยว1 ต่อ 3ไปเลย
มันเดี่ยวตรงไหนวะเฮ้ยนี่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 อุ้ยเกือบ
เฮ้ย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 
อันตีได้ไหมเนี่ย
เรียนติ อันติได้อ๋อ
ดึงเข้ามาในป้อมได้ไหม หาจังหวะดึงเข้ามา
มันหาย
เดี๋ยวกูเข้าไปล่อให้แล้วมันจะมาลุมกูแล้วมึงก็ดึงมันเข้ามา
ไม่เอาไม่คุ้ม แล้วใครจะตีมันนะ
เอ้ยเอาควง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 
นี่ ดมดม
เนี่ย เนี่ยกูอยู่เอ้ยเอาควงมาล่ากูแล้ว
มา เฮ้ย โดนสตันว่ะ บอกเลยบอกเลย เฮ้ยวอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ง
สู้ไม่ได้
มันลุมเลยเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยสตั
เผาต
นทีก็ยาวูเลย
ด ขังตัวเองอีก เฮ้ยเน่
อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถ ไม่ได้รถหวือหวานะเอ้ย
นะ ขังตัวเอง
เป็นเขาเรียกว่านักเล่นคุณธรรมนะ แจกคิว
เพื่ออะไร
ใคร
skill หายตัว
พร้อมนะพร้อมยัง
มา
เฮ้ยเยี่ยม
ตัวอะไรอ่ะเอาควงหายวะ
โอ้โห ไอ้นี่มันล็อกนานมากเลยอะไอ้ skill แช่แข็งของไอ้
เผาเลย เย
เฮ้ย
้ ฟินิกฟินิก มาแล้ววะเอ้ยถอยถอย
นี่ขออีกนิดนึงเถอะ จะได้เงินไปซื้อของหน่อย
เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรหรือไม่เฮ้ยมันเท่ดีอะ skin เนี่ยชอบ
กินเดี๋ยววะ
skill
skill อะไรไอ้ที่กลายเป็นน้ำอ่ะนะ
ที่มันหายตัวมาเออ
เอ้ยเอาไงเอาไงไงถอยเถอะถอยเถอะ
เขาต้องคุมทั้งแกทั้งเนเลยนะ เอ้ย
เอาควงอยู่ไหนอะ
เอาฟองอยู่หลัง
ดึงได้ไหม
โอ้ยโอ้ย ดึงไม่ได้
ถ้าดึงได้ดึงเลยนะ
เฮ้ยดึงได้หรอ
ดึงเลย เรียบร้อยแค่นี้ก็ยอมแพ้กันเลยทีเดียว
เย้ จบไปแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้
ปรบมือ โอ้โหแมตช์นี้บอกแล้วว่าเริ่มแมตช์มาก็พูดแล้วนะฮะว่ามันไม่น่าจะสบายแน่นอน
<laughs> ใช้เวลา
เอาเป็นว่า ก็นะฮะศึกษาเทคนิคกันได้นะมีอะไรสอบถามกันหรือว่าจะเล่นด้วยกันก็นะฮะ นะฮะนะฮะนะฮะ
นะ
<laughs> ก็ขอขอบคุณนะฮะวันนี้นะฮะนะฮะก็ baby attack นะฮะเด็กโจมตีขอลาไปแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะนะฮะนะฮะ
นะฮะ